สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ รถขนาด สามสิบสอง แรง คันนี้มาเป็นตัวเปล่านะครับ รถทุกอย่างก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมทุกอย่าง ท่อนกลางยังไม่มีตัดนะครับ เครื่องเดิมตัวเดิม ซีลล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนครับ ยางหน้าเดิมนะครับ ยางหลังเดิม ห้องโดยสารเบาะหนังเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมหมดนะครับ มีรอยถลอกด้านหลังนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน รถ หกร้อย ชั่วโมงนะครับ ปี หกหนึ่ง นะครับ รถประมาณ สอง ปี ใช้งานน้อยครับ เดิมๆทุกอย่าง ซีลล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ฝาบนยังไม่เคยเปลี่ยน รถสภาพใหม่นะครับ ใกล้เคียงรถใหม่ ใช้งานแค่ หกร้อย ชั่วโมง สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ ยังไม่เคยมีแกะมีถอดอะไรนะ คันนี้เครื่องเดิมนะครับ มาร์กโรงงานยังอยู่ครบ ตัวเปล่านะครับ คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท รถสภาพใหม่นะครับ เครื่องเกียร์ระบบการทำงานดีอยู่แล้วครับ คืออย่างที่บอกนะครับ รถใกล้เคียงกับรถใหม่ ภายนอกยาง สภาพเดิมหมดครับ น้ำหนักเวลาบังคับเลี้ยวซ้ายขวาปกตินะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังทำงานปกตินะครับทุกเกียร์ ท้ายวิ่งเร็วไม่ไม่ดังนะครับ สภาพดีครับคันนี้ ถ้าสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ